เก็บเก่ามาเล่าใหม่ พาคุณย้อนอดีตไปกับเรื่องราวของไทย ที่มีค่าควรแก่การจารึก จดจำ สวัสดีค่ะคุณฟังคะในการศึกษาประวัติศาสตร์ เราจำเป็นต้องค้นคว้าหลักฐานจากหลายแหล่ง เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้อง ในบรรดาหลักฐานที่ใช้ศึกษา ศิลาจารึกเป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งที่ใช้ศึกษากันมานาน สำหรับในประเทศไทยผู้ที่ศึกษาศิลาจารึกเป็นคนแรก ก็คือฝรั่งชาติตะวันตก ศาสตราจารย์จอร์จ เซเด ผู้อุทิศชีวิตในการศึกษาเรื่องราวของชาติตะวันออกและของไทยเป็นเวลานาน ศาสตราจารย์จอร์จ เซเดผู้นี้นับเป็นบุคคลสำคัญที่วางรากฐานด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะการอ่านศิลาจารึก ถึงขนาดที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงกล่าวว่า ศาสตราจารย์จอร์จ เซเดจะเกิดเป็นคนไทยหรือชาติใดก็ตาม เมื่อมีความรู้และความสามารถให้ความรู้เป็นประโยชน์แก่ประเทศไทย ดังที่ได้ทำมา ก็ต้องนับว่าเป็นผู้มีความชอบอันควรสรรเสริญได้ ศาสตราจารย์จอร์จ เซเดเกิดในปี 2429 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สันนิษฐานว่าต้นตระกูลมีเชื้อสายยิว จบการศึกษาด้านอักษรศาสตร์ และเรียนวิชาศาสนาและภาษาเยอรมันด้วย เริ่มทำงานเป็นอาจารย์สอนภาษาเยอรมันที่ปารีส เซเดกล่าวว่าสถานที่ที่ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะศึกษาเรื่องของประเทศตะวันออก ก็คือพิพิธภัณฑ์ศาสนาที่เก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็คือพิพิธภัณฑ์กีเม่ เขาเดินทางมายังโลกตะวันออกเมื่ออายุเพียง 17 ปีเท่านั้น ศิลาจารึกหลักแรกที่เขาได้เห็นก็คือศิลาจารึกของขอม เขาได้ลงมือแปลจารึกภาษาสันสกฤตของพระเจ้าชัยวรมันที่สองของขอมเป็นภาษาฝรั่งเศส และได้เขียนบรรณานุกรมงานด้านโบราณคดีของขอมและจำปาขึ้นด้วย ในปี 2460 ศาสตราจารย์จอร์จ เซเดย์เข้ามารับราชการในตำแหน่งบรรณารักษ์ใหญ่ของหอสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร นับจากนั้นการศึกษาศิลาจารึกในไทยก็เริ่มขึ้น เขาได้รวบรวมรายชื่อศิลาจารึกต่างๆที่พบในประเทศไทย รวมพิมพ์เป็นเล่มชื่อประชุมศิลาจารึกภาคที่ 1 เป็นเรื่องของศิลาจารึกสมัยสุโขทัย 15 หลัก และยังแสดงศิลาจารึกที่พบในประเทศไทยจำนวน 212 หลัก โดยระบุสถานที่ที่พบ ที่อยู่ในปัจจุบัน ลักษณะจำนวนบรรทัด ภาษาและศักราช หลังจากนั้นก็ได้จัดทำหนังสือประชุมศิลาจารึกภาคที่ 2 ขึ้นอีกเล่มหนึ่ง เป็นเรื่องของศิลาจารึกทวาราวดี 15 หลัก จอร์จ เซเดย์เป็นนักอ่านศิลาจารึกที่ทั่วโลกยอมรับ แต่เขาก็ยอมรับฟังความคิดเห็นข้อท้วงติง และคำวิจารณ์จากคนอื่นๆเสมอ ทำให้เกิดความรู้ใหม่ขึ้นมากมาย จากข้อโต้แย้งจากสิ่งที่เขาได้ค้นคว้าไว้ จึงถือว่าเขาเป็นผู้จุดประกายการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ และโบราณคดีในประเทศไทยก็ว่าได้ ศาสตราจารย์โคลดชาร์กซึ่งเป็นอาจารย์ของสถาบันการศึกษาชั้นสูงสาขาประวัติศาสตร์ และภาษาศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่จอร์จ เซเดย์ใช้ชีวิตอยู่ทางตะวันออก เขาได้ผลิตผลงานด้านประวัติศาสตร์ และการอ่านศิลาจารึกเอาไว้มากมาย แต่ละชิ้นเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาของนักประวัติศาสตร์ในยุคต่อๆมาเป็นอย่างดี และกล่าวได้ว่าจอร์จ เซเดย์เป็นสัญลักษณ์ของจารึกวิทยาเลยทีเดียว ทั้งนี้เพราะว่าเขามีผลงานประชุมจารึกเขมรถึง 8 เล่ม ประชุมจารึกสยาม 2 เล่ม และบทความอีก 500 ชิ้น ที่เกี่ยวกับการอ่านจารึกประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และพม่า ผลงานทั้งหมดได้รวมพิมพ์เป็นเล่ม เมื่อปี 2487 และครั้งสุดท้ายพิมพ์เมื่อปี 2507 ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครกล่าวว่า บัญชีศิลาจารึกที่พบในสมัยของเซเด ทำให้สืบค้นได้ว่าศิลาจารึกที่พบใหม่นั้นเคลื่อนย้ายมาจากที่ใด เช่นศิลาจารึกซึ่งพบที่ระเบียงพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ตอนแรกไม่ทราบว่าเคลื่อนย้ายมาจากที่ใด แต่เมื่อสอบดูเรื่องราวและจำนวนบรรทัดทั้ง3ด้าน ก็ทำให้ทราบว่าศิลาจารึกนี้เดิมอยู่ที่ตำบลไม้ขอนสวรรคโลก อย่างไรก็ตามผลงานของเซเดก็มีความผิดพลาด เขาเคยพูดไว้กับศาสตราจารย์โคลดว่า งานของเขานั้นต้องนำมาศึกษาใหม่ และเป็นภาระของคุณที่จะต้องศึกษากันต่อไป เรื่องที่ผิดพลาดที่สุด ก็ได้แก่เรื่องความคิดที่มีต่อดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ว่าคนในอินเดียตะวันออกยังอยู่ในยุคปลายหินใหม่ แต่จากการศึกษาทางโบราณคดีในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา พบว่าอารยธรรมอินเดียได้แพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นานนับพันปีมาแล้ว นับจากติดต่อกับอินเดีย และเซเดเองก็ไม่อาจแยกแยะลักษณะเฉพาะทางด้านวัฒนธรรม การเมือง และสังคมของท้องถิ่นที่มีลักษณะเฉพาะได้ แต่ว่าผลงานของเขากลับมาเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการศึกษาในปัจจุบัน จอร์จ เซเดใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนาน 13 ปี ซึ่งเขากล่าวว่าเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิต เขาได้เข้าถวายตัวเป็นบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วย ในปี 2472 เขาเดินทางออกจากประเทศไทยไปกรุงฮานอย เพื่อรับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศ เป็นการเดินทางที่เขารู้สึกอาลัยมาก และได้นำความไปปรึกษากับสมเด็จกรมพระยาดำรง ซึ่งท่านก็ตรัสว่า ถ้าหากท่านเป็นเขาก็จะไป เพราะเมื่อชาติต้องการแล้ว ควรจะทำงานเพื่อชาติ หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง เซเดเดินทางกลับประเทศฝรั่งเศส และได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกิตติมศักดิ์ของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศ และต่อมาได้เป็นภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์แคนารี จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่ออายุ 83 ปี เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่คนแรกในด้านประวัติศาสตร์ของเอเชียอาคเนย์